ลงทุนนิยมวันนี้นะคะจะพามาดู สี่ วิธีการลงทุนที่ดีไม่แพ้ตลาดสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ และจะพาไปดูด้วยว่า StashAway ตอบโจทย์ สี่ ข้อนี้ได้อย่างไรค่ะ สี่ วิธีการลงทุนที่ดีไม่แพ้ตลาดสำหรับคนที่ไม่มีเวลาก็คืออย่างแรกเลยนะคะ ต้องทำ asset allocation ค่ะ อย่างที่สองคือเลือกและบริหารความเสี่ยง สาม ก็คือต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้ต่ำที่สุด และ สี่ คือ ดี ซี เอ ทยอยลงทุนสม่ำเสมอค่ะ มาดูกันนะคะว่า StashAway บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือว่าบลจ.ที่ใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการบริหารการลงทุนนี้จะตอบโจทย์แต่ละข้ออย่างไรบ้างค่ะก่อนอื่นต้องเล่าก่อนนะคะว่า StashAway เนี่ยก่อตั้งในสิงคโปร์แล้วก็เติบโตเป็นผู้นำด้าน Wealth Tech ในอาเซียนนะคะ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกลต.ใน ห้า ประเทศ นั่นคือประเทศไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย ฮ่องกง และ ยู เอ อี นะคะ รวมถึงยังได้รับรางวัล Top Global FinTech Company จาก ซี เอ็น บี ซี และมีมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของสินทรัพย์นักลงทุนด้วย Custodian ชั้นนำอย่างธนาคารกสิกรไทยและ Citibank ค่ะโดย StashAway ประเทศไทยนะคะ ตั้งใจจะนำเทคโนโลยีระดับโลกนี้มาช่วยให้คนไทยลงทุนและสร้างความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืนค่ะ ทีนี้เราจะไปดู สี่ วิธีการลงทุนให้ไม่แพ้ตลาดกันนะคะ ข้อแรกต้องทำ asset allocation หรือว่าจัดสัดส่วนการลงทุนค่ะ เพราะว่าจากภาพแรกที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ จะเห็นได้ว่าตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมาไม่มีสินทรัพย์ตัวไหนเลยที่ทำผลตอบแทนได้ดีตลอดทุกปีนะคะ ทุกสินทรัพย์ต่างมีขึ้นมีลงตามวัฏจักรนะคะ ดูได้จากสีที่สะท้อนสินทรัพย์แต่ละประเภทก็ได้นะคะ แทบจะไม่มีสินทรัพย์ไหนที่เป็นสีเดียวกัน แล้วก็อยู่แถวบนสุดหรือว่าทำผลตอบแทนได้มากที่สุดเลยนะคะ ดังนั้นการทำ asset allocation ก็จะช่วยกระจายความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ยังทำให้ผลตอบแทนที่ได้สม่ำเสมอค่ะ ถ้าสังเกตจากภาพจะเห็นนะคะว่าผลตอบแทนอาจจะไม่ได้ดีที่สุดค่ะ แต่ว่าก็ได้ผลตอบแทนตามค่าเฉลี่ย และไม่ได้ขาดทุนหนักๆ หรือว่าต้องคอยหาสินทรัพย์ใหม่อยู่ตลอดเวลาด้วยล่ะค่ะนอกจากนี้นะคะยังมี research ยืนยันด้วยนะคะว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลตอบแทนมาจากการทำ asset allocation ค่ะสำหรับการทำ asset allocation นะคะ StashAway เนี่ยเขาคิดค้นเทคโนโลยีบริหารการลงทุนที่ชื่อว่า อี อาร์ เอ นะคะ อี อาร์ เอ เอ ย่อมาจาก Economic Regime Based Asset Allocation จุดเด่นสำคัญก็คือการใช้ข้อมูลทางเศรษฐกิจแบบ Data Driven มาใช้เฟ้นหาสินทรัพย์ที่น่าลงทุน เพื่อจัดทำ Asset Allocation ให้กับคุณนั่นเองค่ะโดย อี อาร์ นะคะก็จะมีหลักการการทำงานก็คือวิเคราะห์เศรษฐกิจเพื่อดูว่าช่วงนั้นควรลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหน เพื่อหาสินทรัพย์ที่มีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนในสภาพเศรษฐกิจนั้นๆ จากนั้นค่ะก็จะไปคัดเลือก ETFs ที่ดีที่สุดที่เป็นตัวแทนของแต่ละสินทรัพย์นะคะ อย่างเช่น ETFs ลงทุนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในตลาดอาจจะมีสัก สี่ ตัว StashAway ก็จะเลือกตัวที่ดีที่สุดมาไว้ในพอร์ตของคุณค่ะ ต่อมานะคะก็จะนำ ETFs มาจัด Asset Allocation พร้อมกับทำการ Rebalancing นะคะหรือว่าปรับสมดุลพอร์ตให้อยู่ในสัดส่วนที่เราตั้งใจไว้ ถ้าภาวะเศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีสินทรัพย์อื่นที่น่าลงทุนกว่า StashAway ก็จะทำการ Re-optimization นะคะหรือว่าปรับสินทรัพย์ในพอร์ตการลงทุน เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้ StashAway จัดการให้นะคะเพียงแค่เราเลือกระดับความเสี่ยงที่รับได้ซึ่งผลการดำเนินงานที่ทำได้จริงย้อนหลังตั้งแต่เริ่มให้บริการครั้งแรกที่สิงคโปร์เมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ซึ่งก็ขึ้นกับระดับความเสี่ยงที่เราเลือก โดยมีให้เลือกทั้งหมด สิบสอง ระดับนะคะ เสี่ยงมากก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น เสี่ยงน้อยหน่อยผลตอบแทนก็น้อยลงมานั่นเองค่ะยกตัวอย่างพอร์ตที่มี asset allocation ที่เปรียบได้เหมือนกับพอร์ต หกสิบ สี่สิบ ที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ที่ความเสี่ยงปานกลางค่อนสูงหรือว่า เอส อาร์ ไอ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่ามีปีที่ติดลบแล้วก็เป็นบวกนะคะ แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะข้อสองนะคะก็คือการเลือกและบริหารความเสี่ยงให้ดีแล้วก็เหมาะกับตัวเองนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้เราเนี่ยลงทุนได้แบบยาวๆนะคะ ถ้าเจอสถานการณ์ไม่คาดฝันปุบปับก็ไม่ตกใจไปขายสินทรัพย์ทิ้งระหว่างทางค่ะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยยังพูดเลยนะคะว่า my life has been a product of compound interest ชีวิตของผมก็คือผลผลิตจากดอกเบี้ยทบต้นนะคะ ยิ่งถ้าเราไปดูมูลค่าทรัพย์สินของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ ก็จะเห็นว่าค่อยๆสะสมพลังของดอกเบี้ยทบต้น จนมูลค่าพอร์ตนั้นโตมากๆในช่วงอายุประมาณ ห้าสิบ ปีค่ะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขาเนี่ยลงทุนในความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ แล้วก็บริหารความเสี่ยงอย่างดีตามกฎข้อแรกของการลงทุนก็คืออย่าขาดทุนนะคะ ดังนั้นถ้าเราเลือกความเสี่ยงที่เหมาะกับตัวเองและบริหารความเสี่ยงให้ดีนะคะ ก็ย่อมจะช่วยให้เรามีโอกาสลงทุนสำเร็จได้ในระยะยาวค่ะเรื่องการบริหารความเสี่ยงนะคะ StashAway เขาจะให้ผู้ลงทุนเนี่ยทำแบบประเมินความเสี่ยงก่อนลงทุนนะคะ แล้วก็มีการวัดเป็นตัวเลขแบบชัดๆเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงทนเห็นพอร์ตของเราติดลบได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งสามารถเลือกระดับความเสี่ยงได้ด้วยค่า เอส อาร์ ไอ หรือว่า StashAway Risk Index ค่ะ ที่หมายความว่ามีโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มูลค่าพอร์ตเนี่ยจะไม่ลดต่ำกว่าค่า เอส อาร์ ไอ ที่เราเลือกไว้ในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ ซึ่ง StashAway เขาจะคอยบริหารความเสี่ยงให้อยู่ในกรอบนี้ค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจจะขึ้นหรือจะลงก็ตามตัวอย่างนะคะคุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดขึ้น ถ้าเราลงทุนด้วยเงิน หนึ่งแสน บาทนะคะ แล้วก็ไปเลือก เอส อาร์ ไอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามีโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่มูลค่าพอร์ตของเราจะไม่ลดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สองหมื่น บาทภายใน หนึ่ง ปี หรือสั้นๆก็คือมีโอกาสน้อยมากๆเลยนะคะ ที่จะติดลบเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง ปี แต่ถ้าเราไม่รู้นะคะว่าจะเลือก เอส อาร์ ไอ ระดับไหนระบบก็จะแนะนำตามแบบประเมินความเสี่ยงหรือว่าระยะเวลาเป้าหมายของผู้ลงทุนให้ค่ะข้อสามนะคะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้ต่ำที่สุดนะคะเท่าที่จะทำได้เลยเพราะว่าการประหยัดค่าธรรมเนียมก็คือวิธีง่ายแสนง่ายที่จะทำให้เราได้ผลตอบแทนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะเพราะว่าอย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะคะว่ายิ่งค่าธรรมเนียมสูงเท่าไหร่ทำให้กำไรลดลงเท่านั้นนะคะอย่างเช่นถ้าค่าธรรมเนียม สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอาจจะทำให้ผลตอบแทนหายไป สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอย่างกราฟิกที่เราแสดงให้คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะซึ่งเวลาลงทุนนะคะอาจจะต้องดูให้ครบนะคะว่ามีค่าธรรมเนียมอะไรบ้างเพราะว่าค่าใช้จ่ายยิบย่อยถ้าเอามารวมกันเนี่ยอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ใหญ่กัดกินกำไรของเราก็ได้ค่ะเช่นค่าทำธุรกรรมฝากถอนค่า Trading Commission ค่าผู้รับฝากทรัพย์สินหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆเป็นต้นค่ะแต่สำหรับ StashAway นะคะเขาจะเก็บค่าธรรมเนียมเดียวค่ะคือค่าธรรมเนียมการจัดการนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วก็เป็นอัตราขั้นบันไดยิ่งลงทุนมากค่าธรรมเนียมก็ยิ่งถูกลงนะคะและยังไม่มีค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมใดๆทั้งสิ้นค่ะ สำหรับการลงทุน ETFs ที่ต้องแลกเงินเป็นดอลลาร์สหรัฐเพื่อซื้อ StashAway ก็ยังดีลกับธนาคารให้คิดเรทพิเศษสำหรับลูกค้าด้วยนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บน Spot Rate ซึ่งถือว่าต่ำกว่าที่อื่นนะคะซึ่งอาจจะโดนค่าธรรมเนียมแลกเงินประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากกว่านั้นค่ะและสุดท้ายข้อสี่นะคะก็คือการทำ ดี ซี เอ หรือว่า Dollar Cost Averaging เพื่อทยอยลงทุนสม่ำเสมอแบบทุกๆงวดด้วยเงินเท่าๆกันนะคะซึ่งเหมาะมากๆกับคนที่ไม่มีเวลาเกาะติดตลาดแต่ว่ามีเงินที่จะลงทุนต่อเนื่องซึ่งควรจะปักวันลงทุนเอาไว้เลยนะคะเช่นลงทุนในวันที่เงินเดือนออกหรือว่าแทนที่เราจะไปลุ้นโชคในวันที่หนึ่งกับสิบหกของเดือนนะคะก็อาจจะไปใช้เงินนี้มาลงทุนแบบ ดี ซี เอ ในวันนั้นแทนก็ได้เพื่อสะสมสินทรัพย์พร้อมกับคาดหวังผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวค่ะซึ่งการลงทุนกับ StashAway ไม่มีเงินลงทุนขั้นต่ำนะคะแล้วก็ระยะเวลาลงทุนขั้นต่ำก็ไม่มีค่ะนักลงทุนสามารถเลือกตั้งโอนเงินอัตโนมัติเพื่อ ดี ซี เอ ได้ถ้าไม่มีเวลามานั่งโอนเงินทุกเดือนนะคะเพียงแต่จะมีระยะเวลาในการทำธุรกรรมเล็กน้อยคล้ายๆกองทุนรวมต่างประเทศนะคะฝากเงินลงทุนจะใช้เวลา สองถึงสี่ วันทำการถึงจะรู้ เอ็น เอ วี ส่วนถอนเงินลงทุนก็จะใช้เวลา สองถึงสี่ วันทำการค่ะ ฟังถึงตรงนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเริ่มลงทุนนะคะทำตามง่ายๆตามนี้เลยนะคะหนึ่งนะคะคือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะได้ทั้งทาง App Store แล้วก็ Play Store นะคะรวมถึงเปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะสองคือทำแบบประเมินความเสี่ยงนะคะสามก็คือไปคลิกเลือกสร้างพอร์ตหรือว่าตรงเครื่องหมายบวกนะคะแล้วก็ไปเลือก General Investing เป็นพอร์ตหลักสำหรับการลงทุนระยะยาวแบบ Global Asset Allocation ที่บริหารด้วยเทคโนโลยี อี อาร์ เอ นั่นเองสี่ค่ะให้ไปเลือกระดับความเสี่ยงหรือว่าค่า เอส อาร์ ไอ แล้วดูตัวอย่าง allocation นะคะไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์แต่ละประเภทและรายละเอียด ETFs ที่ลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นโลกหุ้นสหรัฐพันธบัตรรัฐบาลเป็นต้น ห้า ค่ะ พอเราพอใจกับพอร์ตแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไปฝากเงินลงทุน แล้วที่เหลือก็ให้ระบบบริหารจัดการให้ แต่ไม่จบเท่านั้นนะคะ เราควรจะคอยติดตามผลการดำเนินงาน หรือดูว่าเราลงทุนอะไรอยู่นะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้ในแอปพลิเคชันเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ StashAway ยังมีบทความลงทุนส่งให้อ่านเรื่อยๆด้วยนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจสถานการณ์การลงทุนในแต่ละช่วงด้วยค่ะและอีกพอร์ตที่น่าสนใจก็คือ Goal Based Investing นะคะ ที่บริหารให้เหมือน General Investing ทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่ามีตัวช่วยก็คือออกแบบวิธีลงทุนได้ตามเป้าหมายนะคะ เพื่อให้เข้ากับธีมเกษียณสุขของเรานะคะ ดังนั้นเฟิร์นขอยกตัวอย่าง Goal Based Investing เพื่อเป้าหมายเกษียณนะคะวิธีการก็เหมือนกันเลยนะคะ เลือกคำว่าสร้างพอร์ตนะคะ หรือว่าเครื่องหมายบวกด้านบนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ไปเลือก Goal Based Investing และไปเลือกประเภทของเป้าหมายเป็นเกษียณนะคะ หลังจากนั้นก็กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ อายุที่ต้องการเกษียณสมมติว่าเป็น หกสิบ ปี รายได้ที่ต้องการก็คือ สามหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่ง StashAway เขาจะคำนวณเงินเฟ้อเอาไว้ให้อยู่แล้ว ดังนั้นเราคิดจากรายได้ที่เราต้องการณวันนี้ได้เลยค่ะระยะเวลาที่ต้องการใช้เงินหลังเกษียณก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้ชีวิตหลังเกษียณจนถึงสิ้นอายุขัยประมาณกี่ปีนะคะ ซึ่งที่นี่เราใส่ไป ยี่สิบ ปี เงินเป้าหมายนะคะ ก็จะออกมาอยู่ที่ สิบสามล้านสี่แสนบาทนะคะ ซึ่งเรามีเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี ในกรณีที่วันนี้อายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ หลังจากนั้นระบบก็จะแนะนำระดับความเสี่ยง แล้วก็ดูหน้าตาพอร์ตได้เลยด้วยค่ะ สิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือเงินลงทุนนะคะที่เราจะต้องลงทุนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ถึง สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาทนะคะ ซึ่งพอเห็นแบบนี้เราก็จะเห็นคาดการพอร์ต แล้วก็โอกาสของพอร์ตในแต่ละ scenario ด้วยหลังจากที่เราดูรายละเอียดเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถไปกดยืนยันพอร์ตนะคะ แล้วก็สร้างแผนฝากเงินได้เลยค่ะ เราจะฝากเงินแบบใส่เป็นก้อนก็ได้ หรือว่าจะ ดี ซี เอ ก็ได้ ถ้าใครเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่แล้วอยากเกษียณสุขนะคะ การทำแบบ ดี ซี เอ ก็น่าจะเหมาะกว่าแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายอื่นๆให้ลองเล่นด้วยนะคะ เราจะสร้างกี่พอร์ตก็ได้อย่างที่เราเห็นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้านสนับสนุนการศึกษาลูกซื้อรถเงินสำรองฉุกเฉินสร้างธุรกิจจัดงานแต่งงานหรือว่าท่องเที่ยวนะคะหรือจะตั้งชื่อพอร์ตเพื่อย้ำตัวเองว่าลงทุนเพื่ออะไรอยู่ก็ทำได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ สี่ วิธีการลงทุนแบบคนไม่มีเวลาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง ทำ asset allocation สอง เลือกและบริหารความเสี่ยง สาม คือจ่ายค่าธรรมเนียมให้ต่ำที่สุดค่ะ และ สี่ คือ ดี ซี เอ ทยอยลงทุนสม่ำเสมอซึ่ง StashAway นะคะสามารถตอบโจทย์ครบทั้ง สี่ ข้อนะคะด้วยการลงทุนใน ETFs ทั่วโลกสำหรับคนที่ไม่มีเวลาแบบที่มีคนบริหารพอร์ตตามความเสี่ยงให้คุณด้วยนะคะ แล้วก็มีผลตอบแทนจริง สามารถตรวจสอบได้ และค่าธรรมเนียมที่ต่ำแล้วก็โปร่งใสนะคะ ครบจบที่ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และไม่มีขั้นต่ำในการลงทุนค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สแตชอเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่าจะติดต่อ StashAway ผ่านทาง ไลน์ Official Account at StashAway ที่มีโลโก้สีน้ำเงินแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ